ดับ
ดีแล้วก็ดีแล้วก็ดีเด่นดังดับดีแตกแต่ถ้าถ้านานๆแล้วดีคือมันพิสูจน์กันนานไง
<laughs> ดีเด่นดังดับนี่นะ อ่า
เห็นมาอย่างนี้สามสี่สิบปีก็เป็นอย่างนี้แล้วพอดีมันดีแบบนี้นะชั่วลูกชั่วหลานเลย
อ่า นาทานนี่นานดีไหมเนี่ย <laughs> ดีเร็วมากเลย
เออ นะนี่นี่กำนันนะฮะเสียดายที่ผมไม่ไม่ทราบชื่อ
อ่าอ่า ที่วัดประตูสารวัดประตูสารก็มีอะไรดีใช่
อำเภอเมืองนะอยู่ติดแม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนข้ามสะพานไปจะเจอ
ข้าม อยู่ซ้ายมือ
อ่าก็จะเจอ
ถ้าข้ามมาจากฝั่งสุพรรณนะ
ครับมีพระพุทธรูปพระนอนใช่ไหมประตูสารแล้วก็มีพระเขียนสวย
อ่า แต่นี้ผมผมมีอีกคนหนึ่งนะฮะ
ใครล่ะ
รุ่นเดียวกับผมนี่แหละอาจจะน้องผมด้วยซ้ำไป
เอ้า
อดีตวุฒิสมาชิกและอดีตผู้จัดการใหญ่บางจาก
ได้รางวัลแม็กไซไซด้วยสิ
เออไม่ชื่อโสพลสุภาพงศ์ครับ
เอ้า
หล่อใช่
ครับ
คุณผมไปไปพบท่านที่บางจากตอนนั้นบางจากมันอยู่ข้างเสรีเซ็นเตอร์
อือหือ
คุณโสพลบอกว่า ถ้าเราตื่นขึ้นมาตอนเช้า ความอยาก มีน้อยกว่าที่เรามี
ความอยากมีน้อยกว่าที่เรามี
วันนั้นเรารวย
อ่า
แต่ถ้าตื่นขึ้นมาวันไหนก็ตามความอยากมีมากกว่าที่เรามีวันนั้นเราจน
แปลว่า
เพราะฉะนั้นความมีความจนไม่อยู่ที่มีเท่าไหร่อยู่ที่พอเท่าไหร่
อยู่ที่ตัณหาอยู่ที่อยากนี่นะ
เอออาจารย์ฟังออกทันไหม
อ่าเข้าใจอยู่
คือถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้วไอ้ที่เรามีเนี่ย
มันไม่พอ
ความอยากมีมีมากกว่า
อืม
ไอ้วันนี้จนละจนละไม่พอแต่ถ้าความอยากเป็นน้อยกว่าวันนั้นเรารวย
เออ
นั้นมันไม่ไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่พอเท่าไหร่พอตรงไหนตรงนั้นน่ะ ตรงนั้น
นึกถึงเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งชื่อผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมนะ
อ่าฮะ
อีตอนที่แก ร่ำรวยมีเงินเป็นแสนๆนะ
เออ
แสวงหาอุตลุดมานะแล้วแกก็บอกนั่นแหละหาเงินใช้หนี้เขาหนี้ทั้งนั้นเลยจนวันหนึ่งก็ต้องตัดที่ขายไปแล้วเหลือเฉพาะแค่บ้านในที่สุดแกปลูกไม่รู้ไม่มีอะไรแล้วก็ลงมือปลูกผักบุ้งอะไรกินเองวันหนึ่งก็เก็บผักบุ้งมากินกินเสร็จแล้วมันเหลือขายแกบอกวันนั้นขายได้บาทหนึ่ง
เออ ใช่ใช่ เออ กำ
บาทมันคือกำไร
กำไรแล้วไม่เคยกำไรมาก่อน
<laughs> เพราะไม่มีหนี้เลย
โอ้ผู้ใหญ่วิบูลย์นี่เป็นปราชญ์เกษตรแผ่นดินนะ
อ้ออ้อ ใช่ใช่
ผมก็เคยฟังท่านพูดท่านบอกว่า
อ่า
ท่านบอกว่า ไปแย่งกันอยู่กรุงเทพทำไมไปแย่งกันหากินทำไม
อ่า อ่า
อยู่บ้านนอกเนี่ยไม่ต้องหากินกันมีกินเลยครับ
ครับ
ผมหากินอะไรกินอะไรครับกินต้นไม้กินต้นไม้
เดินไป <laughs> เดินไปก็เจอ
ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยกินได้ทั้งต้นทั้งเปลือกทั้งใบทั้งดอก
อ่า
ต้นไม้พันต้นมีกินไม่อยู่ไม่เกินสามต้น
อ่า
ที่เป็นพิษนอกนั้นกินได้หมด
ครับ
ทั้งกินนั้นได้ทั้งดอกต้นทั้งใบกินได้หมดอ่ะ
อืม
ไปไปแย่งกันอยู่กรุงเทพไหมไม่มีกินอยู่บ้านนอกไม่ต้องหากินยังมีกินเลยครับ
ใช่
นี่กำนันกำนันผู้ใหญ่วิบูลย์
ผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมเมื่อก่อนก็อยู่บางลำพู
อยู่ อยู่เชิงเทราเนี่ย
อ่าแล้วแกก็ไป
อืมอ่า
ปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ฉะเชิงเทรานั่นแหละในที่สุดแกก็
อันนี้
ตัดใจว่าเลิกไปเถอะ
อันนี้ปราชญ์ชาวบ้านคนยายผมเอง
ยาย
ยายผมยายยายสำริดสิงห์ยุราย
ยายว่าไงอ่ะ
ตอนนั้นอายุจะแปดสิบแล้วคือผมไปไปเยี่ยมท่านเดิน ขอโทษนะศีรษะกับหลังเนี่ยสูงเท่ากันคือหลังกองยังยังขุดจอบขุดเสียมอยู่บอกยายป่านนี้แล้วยังทำอยู่เนี่ยเดี๋ยวเป็นอะไรไป
เออ
ทำงานหนักไม่ตายหรอกไม่ทำงานอะตาย โอ้โหมันไหมสอนเจ็บไหม
<laughs> เออ
ทำงานหนักไม่ตายหรอกไม่ทำงานอะตายจริงๆคือคนไม่ทำงานอะตายถ้าทำงานอายุยืน
เออ ไม่เคยมีใครตายเพราะทำงานใช่ไหม
เออ
โอ้
ไม่ทำงานอะตาย
อืมอืมอืม
แล้ว
นั่งกินนอนกินไปเลย
และอีกคำที่เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะ
คือ
คุณอุทัยพิมพ์ใจชน
อ่ะอดีตประธานรัฐสภา
ถ้าบอกเขาบอกว่าที่บอกเหนื่อยจะตายเนี่ยไม่จริงเพราะเวลาจะตายจะไม่เหนื่อย คนที่บอกเหนื่อยจะตายเนี่ยพูดผิดตลอดชีวิตเลยเหนื่อยมันยังไม่ตายอ่ะมันยังเหนื่อยอยู่แต่ถ้า
อ่าอ่ามันยังอยู่
ถ้าไม่เหนื่อยแล้วนั่นไอ้นั่นใกล้ตาย ยิ่งนับถอยหลังว่าอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องกระดุกกระดิกเลยแทบจะไม่ต้องหายใจเองก็จะปั๊มให้
อ่า อ่า อ่า
แล้วถ้านิ่งไปเลยนั่นน่ะตายมันไม่เหนื่อยถ้าท่านยังเหนื่อยโชคดี
อ่า
นี่
แสดงว่ายังมีกำลังอยู่
เออนี่คือท่านอดีตประธานรัฐสภา
ครับ
อุทัยพิมพ์ใจชนอดีตสส ชลบุรีนะ
ก็เป็นนักการเมืองตัวอย่างของเมืองไทยนะที่
นักประชาธิปไตย
ถือว่าเป็นประธานรัฐสภาที่ที่อะไรหนึ่งเป็นกลางสองมีความเฉียบคมแล้วก็จัดสรรเรื่องการพูดการพูดในสภาได้ดีมาก
อืม ดีมาก
แล้วก็ไม่มีปัญหานะมีลูกล่อลูกชน
เมื่อ เร็วๆนี้ผมไปทอดกฐินท่านเป็นประธาน
เออ
ไปที่วัดตางามจังหวัดตราดผมก็ไปทำบุญกับท่านนะ
ครับ
รู้สึกว่าประทับใจมากท่านเป็นคนดีจริง ก็เดี๋ยวช่วงหลังนี้จะมีทุนมนุษย์
ทุนมนุษย์
แล้วเราจะรู้เรียนรู้เรื่องคริสต์มาสจากผู้รู้ที่มาจาก
ครับ
มาจากโบสถ์มาจาก สำนักคริสตจักร
ครับเรื่องทุนมนุษย์เรื่องมนุษย์มันก็ต้องสร้างกันไปก่อน
ครับ
นะเรายังพอมีเวลาคุยกันอีกนิดนึง มันทุนอยู่ที่ไหนมันทุนอยู่ที่ตัวเราตัวมนุษย์
อืม
อยู่ที่ไหนก่อนเลยอยู่ที่ความคิด
นะ
ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ เพราะฉะนั้นเราคุยกันถึงเรื่องของใจที่แสวงหาความสุขใจที่พอไม่พอใจที่เป็นทุกข์มาใช้น้ำล้างน้ำทำให้เกิดเกิดโคลนเราก็น้ำนี่แหละล้างโคลนได้โอ้นี่ก็เกิดจากเรื่องราวเหล่านี้นะ
อ่า ครับครับ เดี๋ยวเราฟังผู้รู้เรื่องมนุษย์ดีกว่า
ครับ
ครับ
แล้วก็ว่ากันอีกรอบหนึ่ง
ครับ เราเดี๋ยวกลับมาตอนท้าย
ครับ
พักสักครู่ครับ เอามาเลยมาเลยอาจารย์ภูชิตมาเลย
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
อันพูดนั้นไม่ยากปานใดเพื่อนเอ่ย ใครที่มีลิ้นอาจ พูดได้ สำคัญแต่ในคำที่พูดนั่นเอง อาจจะทำให้ชอบและชัง พระราชนิพนธ์ดุสิตสมิท จำไว้ว่า ถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้ อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ
ฝึกศิลปะการพูดเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำกับต้นแบบฝึกการพูดเมืองไทย อาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สาม สอง สอง สี่ ถึง ห้า หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่
ลูกเล่นลูกหารวมปาฐกถาสนุกสนุกที่อยากถ่ายทอด มุมที่คนไม่มอง หาวิชาการสาระบันเทิงของคนทำงาน พูดได้พูดเป็นศาสตร์และศิลปะแห่งการพูดในที่ชุมนุมชน เก่งคนหนังสือพร้อม วี ซี ดี เพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพประจำวัน
โดยอาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไป
We wish you a Merry Christmas.
สนับสนุนรายการโดย บริษัทฟาโกฟพับลิชชิ่ง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ สร้างสรรค์บุคลิก พลิกคุณค่าชีวิต สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์ เอช อาร์ โปลิง กลุ่มบริษัท เอช อาร์ โปลิง จำกัด สถาบันพัฒนาบุคลากรไวท์เฮอริเทจ และสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม
Tidings we bring to you.
สวัสดีครับ Merry Christmas and Happy New Year ครับ วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรามีโอกาสมาจัดทำรายการในช่วงวันคริสต์มาสซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ซึ่งน่าจะต้องเป็นต้นแบบในการพัฒนาทุนมนุษย์ของระดับโลกเลยนะครับ เดิมทีในสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมเราเนี่ยนะฮะพยายามผลักดันสถานีทุนมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ โดยเรามุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับ ซึ่งมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่หลายท่านอาจจะต้องรู้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของทุนทางวัฒนธรรม เรามีเรื่องสุภาษิตเดิมที่บอกว่าบวรก็คือมีบ้านวัดโรงเรียนนะครับ ในที่นี้เองเป็นวันคริสต์มาสเนี่ยนะฮะเราอยากจะนำสิ่งดีๆให้กับสังคมประเทศไทย แล้วก็สังคมระดับโลก วันนี้ได้รับเกียรติจาก ผู้นำที่มีความรู้ความสามารถอย่างสูงยิ่งนะครับ คือท่านอาจารย์ประภพภูมิวิทยานะครับท่านจบปริญญาตรีปริญญาโทที่ด้านศาสนศาสตร์นะครับจากอเมริกานะครับท่านนี้เองฮะเป็นแขกสำคัญขององค์กรของเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ประภพครับ อาจารย์ครับเพิ่นผมมีโอกาสไปในโบสถ์นะฮะที่ความหวังที่คลองเตยนะครับแล้วก็ครอบครัวของผมเองก็เป็นคริสเตียนด้วยนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะให้อาจารย์แบ่งปันให้กับสังคมระดับประเทศและสังคมโลกเนื่องในวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับ องค์กรของอาจารย์นี้ผมทราบว่ามีการผลักดันในกิจกรรมหลากหลาย นะครับแล้วก็อยากจะให้อาจารย์สื่อให้กับสังคมโดยทั่วไปได้รับทราบว่าคริสต์มาสเนี่ยนะครับมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร และองค์ประกอบขององค์กรของอาจารย์เนี่ยนะฮะมีการผลักดันทุนมนุษย์อย่างไรบ้างอาจารย์ครับ
ครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการทำงานในคริสตจักรนะฮะ
ครับ
การพัฒนาบุคลากรในคริสตจักรแล้ว สิ่งที่สำคัญสำหรับเราก็คือว่าการมี รูปแบบมีแบบแผนมีคู่มือที่สำคัญยิ่งในการใช้ในการพัฒนาบุคลากรในคริสตจักร
ครับ ครับ
พัฒนาสมาชิกในคริสตจักรของเราคู่มือที่ว่านั้นก็ได้แก่พระวจนะหรือว่าพระคัมภีร์
ครับ
ของพระเจ้านั่นเองนะครับพระคัมภีร์เนี่ยเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลก
ครับ
เป็นหนังสือที่ขายมานานแล้วครับเป็นพันๆปี
อ่า
ยังไม่เคยล้าสมัยแต่ยังทันสมัยอยู่เสมออันนี้ก็เป็นคู่มือที่สำคัญที่สุดในการที่นำพาให้คริสตจักรเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับทีนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วพัฒนาอย่างไรนะครับผมก็มีข้อเสนออาทิเช่นนะเช่นการทำให้คนในองค์กรของเราเนี่ยมีส่วนร่วมกันในชุมชน
ครับ
ในสังคมการสั่งสอนให้เรามีจิตสาธารณะ
ครับ
มีการช่วยเหลือสังคมนะครับเรามีโครงการนะครับเราเรียกว่าโครงการ ทำดีด้วยรักนะครับก็คือสมาชิกในคริสตจักรเนี่ยก็ช่วยกันอาสาตัวเข้ามามีส่วนร่วมอยากจะไปอาสาตัวช่วยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นในช่วงที่ผ่านมามีเรื่องน้ำท่วม
ครับ ครับ อืมครับ
ก็มีสมาชิกส่วนหนึ่งนะครับก็อาสาตัวกันออกกันไปตามต่างจังหวัดต่างๆ
ครับ
ไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
อืมครับ
แล้วก็มีผลต่อชีวิตของเขาเหล่านั้นนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องการเปิดโอกาสให้ สมาชิกในคริสตจักรเนี่ยได้มีส่วนร่วมกันในการแสดงออกมา
ครับ
แสดงความสามารถแสดงทักษะ
อืม
แสดงตะลันแสดง บางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
มันมีเวทีเขาต่างๆได้มีโอกาสได้สัมผัสและแสดงที่จริงจัง
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จัดคริสต์มาส
ครับ
การกุศลขึ้นมานะฮะ
ครับ
แล้วก็มีสมาชิกหลายร้อยชีวิตทีเดียวได้ที่ได้แสดง
อืม
กิจกรรมแสดงพลังแสดงความสามารถแสดงทักษะ
ครับ ครับ
บางคนก็ร้องเพลงบางคนก็มีส่วนร่วมเล่นเปียโนอย่างที่ท่านได้เห็นในภาพในทีวีของท่านเนี่ยนะครับ
ที่นี้ที่ไหนครับอาจารย์ฮะจากที่ไหนครับ
อันนี้ที่โรงแรมคอนราดครับที่สุขุมวิทนะครับ
อืมสวยงามมากครับ
ก็เป็นคริสต์มาสการกุศลที่เราจัดขึ้นเพื่อหารายได้ไปช่วยส่งเสริม
ครับ
เด็กกำพร้าผู้ยากไร้ซึ่งเป็นเด็กที่อยู่ในสังคมเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จัดงานอย่างนี้ทุกปีนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีคนหลากหลายคนมามีส่วนร่วมกันในงานนี้
ครับ
มาจากคนหลากหลายประเภทหลากหลายชนิดหลากหลายหลากหลายมิติทางสังคมเนี่ยมามีส่วนร่วมกัน
ครับ ครับ
นี่เป็นสิ่งที่เราสามารถจะเห็นได้ว่านี่คือแนวทางในการพัฒนาบุคลากรของเรานะครับ
ตรงตรงนี้สำคัญมากครับอาจารย์ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นวัตถุประสงค์ของสถานีทุนมนุษย์ซึ่งเราได้เกริ่นนำไปหลายๆครั้งแล้วเนี่ยก็คือการพัฒนาคนเนี่ยไม่ใช่จะมีการพัฒนาเฉพาะการเรียนรู้ในห้องเรียนเท่านั้น ทุกอย่างนั้นสามารถที่จะพัฒนาได้แม้แต่ในโบสถ์นะฮะในสถานที่ที่อาจารย์สัมผัสหลายๆองค์กรเนี่ยนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าจะลงสังคมในอนาคตในระยะยาวได้ด้วยนะครับเท่าที่ทราบนี่กาลาดินเนอร์ครั้งนี้เนี่ยผมเห็นดูบรรยากาศแล้วสนุกสนานมาก
ใช่ครับ
นะครับผลักดันกิจกรรมเหล่านี้ทราบว่าวันที่พรุ่งนี้นะครับก็จะมีงานเหล่านี้อีก
ครับ
นะฮะที่โบสถ์นะครับแล้วก็ตรงนี้เองนะครับเป็นเรื่องของการผลักดันพัฒนาบุคลากร
ครับใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วเท่าที่ผมเห็นเนี่ยที่โบสถ์ของเราเนี่ยนะฮะจะมีการมีกิจกรรมร่วมมีชมรมดนตรี นะครับมีการร้องรำทำเพลงต่างๆซึ่งสามารถจะเป็นการเยียวยาผลักดันให้คนดีๆเหล่านี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
กลับสู่สังคม
ครับ
นะครับโดยใช้หลักศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ มุมมองที่อาจารย์มองอยู่ขณะนี้เองเนี่ยนะครับการพัฒนาองค์การหลายๆรูปแบบ ของโบสถ์ของเรา นะครับ คริสต์มาสเราเนี่ยผมอยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปสักนิดนึงอาจารย์ฮะเป็นยังไงบ้างครับ
คริสต์มาสเลยแหละครับ ความเป็นมาคริสต์มาสเนี่ยยาวนะครับ
ครับ
แต่ยาวสักนิดหนึ่ง
ครับ
ผมคิดอย่างนี้ว่าเอาไว้ช่วงหน้าดีกว่าไหม
ครับ
แล้วผมก็จะเล่าให้ฟังอย่าง
อ่า
สำเร็จครบถ้วนเลยทีเดียวนะฮะ
ครับครับ
แล้วผมก็มีวิดีทัศน์
อ่า
ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความหมายวันวันที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดในโลกมนุษย์ของเราด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะสรุปไว้อย่างนี้ก่อนในช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับผมครับ
คือเรื่องเคล็ดลับความสำเร็จขององค์กรเนี่ย
อืมใช่ครับ
ถ้าจะถามว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จขององค์กร
ครับ
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเรื่อง พระคัมภีร์เป็นคู่มือเป็นสิ่งที่ใช้ชี้ทางบอกให้เรารู้ว่าเราจะสำเร็จได้อย่างไร
ครับ ครับ ครับ
เราจะสร้างคนอย่างไรเราจะพัฒนาคนอย่างไรที่นี่ถามว่าอะไรเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำมาทำให้องค์กรเนี่ยมีความสำเร็จ
ครับ
โดยสรุปก็คือว่านั่นคือพระเจ้า
อืม
ผู้ที่ให้กำลังใจกับเราผู้ที่ทำให้เรานั้นมีชีวิตชีวาทำอะไรก็มีความหมาย
ครับ ครับ
มีความสุข
อ่า
จะสังเกตเห็นนะครับในวิทัศน์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
การไปแสดงร่วมกันในงานกาล่าการกุศลเนี่ย มีความสุขอย่างมาก
ครับ
คนในหลากหลายมิติของสังคมมามีส่วนร่วมกันแสดงออกมีความสุขอย่างมาก
ครับ
แล้วสิ่งที่ทำให้ เขาทั้งหลายเหล่านี้มีความสุขก็เพราะว่ามีผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
ให้กับพวกเขาเหล่านั้นนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอง
ใช่คือคือเหล่านี้นะฮะอาจารย์ครับเผอิญ ผมเองเนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างให้กับสังคม แต่ความสามารถของคนปกติเราเนี่ยมันได้เท่านี้เอง นะครับผมว่ามันมีแรงบันดาลใจบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่จะเป็นแรงกระตุ้นนะครับก็คือพระองค์เจ้านะครับคริสต์เจ้าเราเนี่ยที่มีความสำคัญสูงมากนะครับ ในคริสตจักรความหวังกรุงเทพเราเนี่ยนะครับมีบทบาทในการสร้างสรรค์สังคมค่อนข้างหลากหลายอาจารย์ประภพเองท่านเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรที่นี่ยังไม่พอนะท่านยังเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิความหวังชาวไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิความหวังของชีวิตสองมูลนิธินี้มีบทบาทยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมนะครับ
อืมครับ
มีส่วนช่วยเหลือสังคมในหลากหลายมิติหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะครับ
ครับ
ใครมีความเดือดร้อนใครมีความทุกข์ยากยากไร้อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
มูลนิธิต่างๆเหล่านี้ก็มีส่วนช่วยเหลือสังคมได้นะครับ
ครับครับ
รวมทั้งรวมทั้งสมาชิกที่อยู่ในคริสตจักรเนี่ยก็มีส่วนร่วมกันมันมันมีหลายมิตินะครับมีในทั้งรูปแบบขององค์กรมีทั้งในรูปแบบของสมาชิกเองเป็นตัวบุคคลเนี่ยแต่ละคนก็มีส่วนร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้สามารถจะสร้างสรรค์สังคมได้นะครับ
อืมครับแสดงว่าในในการผลักดันความหมายในความรู้สึกคำว่าบวรสมัยสมัยก่อนเนี่ยยังสามารถใช้ในปัจจุบัน